เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคมครับ เจ้าหน้าที่กองกำกับการสืบจังหวัดปัตตานีร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง และเจ้าหน้าที่นปภร่วมประจำจังหวัดปัตตานีได้เปิดแผนเชิงรุกเพื่อเข้าตรวจค้นพื้นที่ซึ่งคาดว่าจะมีกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเข้ามาพักอาศัยและใช้เป็นฐานปฏิบัติการสำหรับเตรียมก่อเหตุ เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ เจ้าหน้าที่ได้วางกำลังนะครับ แล้วก็ล้อมปิดทุกจุด ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบว่ามีกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงอยู่ในพื้นที่หรือไม่ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตีวงล้อมเข้าไปเรื่อยนะครับ จนเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเริ่มที่จะรู้แล้วนะครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ตีวงล้อมกระชับเข้ามา จนกระทั่งเวลาประมาณ เก้านาฬิกากลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงได้เปิดฉากในการยิงเข้าใส่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ก่อน จนเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บจำนวน สาม นายนะครับ ก็คือ หลังจากนั้นก็จะดำเนินการด้วยการปิดล้อมนะครับ แล้วก็เชิญผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนา ผู้นำหมู่บ้านนะครับ เข้ามาเกลี้ยกล่อม แต่เกลี้ยกล่อมไม่เป็นผล กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงยังคงยิงสวนเจ้าหน้าที่อยู่เป็นระยะระยะ เจ้าที่ต้องหลบเข้าที่กำบัง เวลาล่วงเลยไปจนถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที กลุ่มคนร้ายกับกลุ่มเจ้าที่ได้ยิงตอบโต้กันเรื่อยๆ จนกระทั่งเจ้าที่เนี่ยได้คืบคลานเข้าไปยังเป้าหมายนะครับ แล้วก็มีการยิงตอบโต้ จนกระทั่งผู้ก่อเหตุรุนแรงเสียชีวิตจำนวน สอง รายในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ นายมัสสุกีเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับสั่งการเกี่ยวข้องกับคดีสำคัญเช่นเหตุระเบิดนางเงือกที่หาดสมิลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลารอบยิงเจ้าหน้าที่ชคตประจันเสียชีวิตจำนวนสี่นายขณะรปภโรงเรียนบ้านบูโกะอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกหนึ่งรายครับก็คือนายอันวากอแลอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับเป็นผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับปฏิบัติการเกี่ยวข้องกับคดีสำคัญเช่นเหตุยิงนายธินกรบุญเอียดเสียชีวิตซึ่งนายธินกรเนี่ยเป็นพนักงานส่งขนมปังร้านโกตาบารูเบเกอรี่เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รุ่งเช้าวันที่ สิบห้า เจ้าหน้าที่เชิญผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นเข้ามาเจรจากับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากตรวจพบว่ายังมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงแต่ก็ยังคงเหมือนเดิมกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงก็ยังคงใช้อาวุธยิงออกมายังเจ้าหน้าที่อยู่อย่างต่อเนื่องจึงเกิดการปะทะคาดว่าถูกเจ้าหน้าที่ยิงจนได้รับบาดเจ็บแต่ในวันที่ สิบห้า เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ได้เนื่องจากมีการยิงตอบโต้กันตลอดเวลา เช้าวันที่ สิบหก เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้นำผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นมาเจรจาอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับจนสุดท้ายเจ้าหน้าที่จึงได้ปิดล้อมนะครับจนกระทั่งสามารถที่จะวิสามัญผู้ก่อเหตุรุนแรงรายสุดท้ายได้นะครับ จึงต้องรอจนกระทั่งแน่ใจก็ช่วงบ่ายของวันที่ สิบหก แล้วจึงจะมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปยังที่เกิดเหตุและสามารถที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตที่เหลืออีกห้ารายออกมาได้ ซึ่งผู้เสียชีวิตอีกห้ารายนะครับทราบชื่อรายแรกนะครับคือนายมาสุวรรณกจิเป็นผู้ต้องสงสัยถูกควบคุมตัวและให้การยอมรับว่าเป็นสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรงโดยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุความรุนแรงในพื้นที่ตำบลเมาะมาวีอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีรายที่สองครับคือนายอาหามะจาจ้านะครับเป็นผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับปฏิบัติการเหตุการณ์สำคัญเช่นเหตุลอบยิงนายวาเยงวานิเสียชีวิตนะครับยิงฐานพรานในพื้นที่ตำบลกอลำและร่วมกับพวกยิงปลัดอำเภอและลูกจ้างสำนักงานบริหารราชการตำบลปะโดอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีแล้วก็ยังมีก่อเหตุในอีกหลายรายการนะครับสำหรับนายอาหามะจาจ้านะครับรายที่สามก็คือนายอามะดือเระเป็นผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับสั่งการนะครับคนนี้แล้วก็ยังเป็นระดับหัวหน้าครูฝึกเกี่ยวข้องกับคดีสำคัญลอบยิงอสทพมูฮามะซอบรีซาระเสียชีวิตบริเวณตลาดนัดที่ตำบลมะนังดาลัมอำเภอสายบุรีต่อมาครับนายอิสมาแอร์แลแรอายุ สามสิบห้า ปีมีที่อยู่ตำบลคลองมานิงอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเป็นผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับปฏิบัติการและเป็นหัวหน้าฝ่ายส่งกำลังบำรุงซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบในอำเภอยะริงและอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีมีหมายจับปวิอาญาจำนวนสามหมายเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญเช่นยิงนางชุติมารัตนสำเนียงเสียชีวิตและนางสาวรุ่งนภาคงสุวรรณได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นครูโรงเรียนชุมชนบ้านตาแกะอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีนะครับโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ร่วมกับพวกก่อเหตุฆ่าตัดศีรษะนายจิตเตชะวันวันโตและนายเนยสร้างอำไพในพื้นที่ตำบลตาแกะอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีนอกจากจะฆ่าตัดศีรษะแล้วนะครับยังวางเพลิงเผาร่างของ ผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองรายด้วยนะครับโดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ และร่วมกันลอบยิงเจ้าหน้าที่ชกตประจันตำบลประจันอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเสียชีวิตสี่รายเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับส่วนรายสุดท้ายนะครับคือนายลุตปีบาเหะอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับอยู่ที่ตำบลกอลำอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีครับไม่มีหมายปล่อยวิอาญาแต่เคยถูกควบคุมตัวมายังศูนย์ซักถามและให้การยอมรับว่าเป็นสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี อาวุธปืนเล็กยาว เอ็ม สิบหก ของกลุ่มคนร้ายนะครับจำนวนสองกระบอกปืนอาก้านะหรือ เอ เค สี่สิบเจ็ด จำนวนหนึ่งกระบอกปืนเล็กยาว เอ เค หนึ่งศูนย์สอง จำนวนหนึ่งกระบอกปืนเล็กยาว เอส เค สามสิบสาม จำนวนหนึ่งกระบอกปืนพกขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร สองกระบอกปืนพกขนาด เก้า มิลลิเมตร จำนวนสามกระบอกรวมเป็นปืนทั้งหมดเก้ากระบอกครับโทรศัพท์มือถือสองเครื่องเป้สนามแปดใบและอุปกรณ์ดำรงชีพหลายรายการ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปยังญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งเจ็ดรายนะครับและก็เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งตลอดสามวันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้พยายามบังคับใช้กฎหมายตามขั้นตอนจากเบาไปหาหนักมาโดยตลอดแต่กลุ่มคนร้ายนะครับเลือกที่จะใช้ความรุนแรงในการตอบโต้จนทำให้เกิดความสูญเสียดังกล่าวนะครับโดยพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอดทั้งสามวันพร้อมสั่งการให้หน่วยปรับแผนบูรณาการกำลังจากเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายให้ปฏิบัติการด้วยความรอบคอบระมัดระวังจนสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับพร้อมทั้งชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสามนายซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญเสียสละเพื่อนำความสงบสุขมาอย่างพื้นที่นอกจากนี้นะครับท่านแม่ทัพภาคที่สี่ยังได้สั่งให้ งานมวลชนนะครับเร่งเข้าไปทำความเข้าใจประชาสัมพันธ์กับประชาชนซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่มีการปะทะโดยรอบนะครับพร้อมกับให้อำเภอยะรังได้สำรวจความเสียหายทรัพย์สินของประชาชนที่เกิดจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะดูแลเยียวยาต่อไปอย่างไรก็ตามครับจนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงเข้าเคลียร์พื้นที่เพื่อความปลอดภัยโดยเข้าไปยังไปตรวจสอบยังฐานปฏิบัติการที่ยึดได้ตั้งแต่วันแรกนะครับแล้วก็ทำหลักฐานไว้โดยตลอดนะครับโดยเบื้องต้นทราบว่าฐานปฏิบัติการของคนร้ายดังกล่าวได้ใช้งานมาแล้วนะครับอยู่ตรงนั้นไม่ต่ำกว่าหกเดือนเป็นที่ประชุมวางแผนเตรียมการก่อเหตุขนาดใหญ่นะครับซึ่งการที่กลุ่มคนร้ายมารวมตัวเป็นจำนวนถึงเจ็ดคนเจ้าหน้าที่ก็ได้สืบทราบว่าเตรียมที่จะก่อเหตุกับเจ้าหน้าที่ในเขตพื้นที่จังหวัดปัตตานีในเร็วๆนี้นะครับแต่มาโดนเจ้าหน้าที่ตรวจพบซะก่อนนะครับสำหรับศพของคนร้ายนะครับทั้งเจ็ดคนนะครับปัจจุบันทราบว่ามีญาติได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วจำนวนสองรายนะครับยังเหลืออีกสองรายซึ่งจะได้แจ้งให้กับทางญาติได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ